เราจะมาโปรโมตต่อนะครับ เพราะว่าเราโปรโมทมาหลายเซิร์ฟแล้วก็อยากหาที่เล่นแบบ หาผู้หญิงจีบคนนู้นคนนี้ ก็ไม่ได้สักคนหนึ่ง ก็เคยมีแต่ เขาเลิกไปแล้ว เราก็ไม่รู้จะทำยังไงดีครับ ก็อยาก หาคนทักคนที่อยู่ในกรุงเทพเนี้ย จะไปหาเขา แล้วก็จะ ตอนนี้พี่ก็อายุประมาณยี่สิบเจ็ดปีนะครับ ชื่อแม็ก หรือบอสก็ได้นะครับ เรียกว่าบอสก็ได้ครับ
ยิงและชักธรรมดา
ก็เซิร์ฟนี้มีหลายอย่างนะครับ มาดูได้ มาแลกสิ่งของ ตรงนี้ได้ครับ ห้าคูณห้า
เลือดมันคงเหลือน้อยแล้วด้วยมั้ง
สิบคูณสิบ โอ้น่าแจกแบบพวกนี้เหลือเกิน เซิร์ฟนี้ก็มีหลายอย่างนะครับ เข้ามาดูได้ อาหารฟรีทั้งนั้นครับ ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับ เราก็มาโปรโมทธรรมดาธรรมดาครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับ เซิร์ฟนี้ก็มีหลายอย่างนะครับ อ่าก็ดีเลยครับ แค่นี้แหละ ชอบชอบมากเลย เราก็ถ่ายคลิปมาหลายหลายหลายตะวันแล้วครับ มีอ๋อมีกิจกรรมครับ กิจกรรมอะไรไม่รู้ครับ เข้ามาปุ๊บก็ได้เล่นเลย เออ ก็เซิร์ฟนี้มีหลายอย่างนะครับ เข้ามาดูได้ อย่างสวยๆงามทั้งนั้น กิจกรรมอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับ ก็มีโพแจก ทุกอย่าง มีห้าคูณห้าครับ โพห้าคูณห้า เราก็ต้องเก็บนี่ก่อนครับ เพื่อจะไปเอาโพ เธอเนื้อบินไม่ได้นะครับ แจกเพชรห้าห้าก้อน ก็เอานี่ไปก่อน ลองดูลองเสี่ยงดูครับ อย่างละห้าก้อน อ๋อกาแล้วจะเป็นอย่างนี้แน่
ปืนฉีดน้ำไว้ยิงผีอย่างเดียว
ๆยี่สิบคูณยี่สิบครับ สิบคูณสิบ
ยิงขนยิงขนคนเห็นกับบ่ย่านเด้
ก็มีหลายอย่างนะครับเซิร์ฟนี้ อันนี้ยศต่างๆครับ
เออคุณรักลืมไปเนาะคุณรักฟังไม่ได้เลยเนี่ยภาษา
ยศอะไรไม่รู้ครับ อันนี้เจ้าของแอดมิน
เออ
หรือเปล่าไม่รู้นะครับ
โอ้ยเนาะ
เซิร์ฟนี้บินไม่ได้
ภาษา ภาษาอังกฤษยังเว่าว่าได้เลยเนี่ย
โพเทค
คุณรักเนาะ
ห้าคูณห้า
จะจะขายจะขายอะไร
หา รับแค่สองคน คืออะไรอะ
ไทยเปล่า
โปร
ห้าสิบเลยนะ
โปรโมทเซิร์ฟห้าครั้ง รับ จี เอ็ม อีเวนต์เจ็ดเหรอ
อะไรจะขาย วี เอส เหรอ
ห้าครั้ง เท่านั้นครับ เขาจะรับสิ่งต่างๆ ก็ เอาของบวกก่อนดีกว่าครับ แจกบินได้ ไอ้บินได้จริงๆครับเซิร์ฟนี้มีแจกบินด้วยครับ รับ จี เอ็ม หนึ่ง สามวัน จี เอ็ม หนึ่ง โปรโม โปรโมท ครั้งละห้าครั้ง อ้าว สามวันเลยเหรอ
เอ๊ะ ติดแม่กี่ชั่วโมง
ห้าสิบ
ฮะ
ห้าสิบนาที
เป็นชั่วโมงห้าสิบนะ ถูกป่ะ
แล้วตอนแรก
อันเก่าหนึ่งชั่วโมง
เหลือยี่ห้าเอ้ยเหลือยี่สิบด้วย
สองวันค่ะหนึ่งชั่วโมงวันนี้เอ้ยเมื่อวานด้วยนะคะเมื่อวานถูกไหมเมื่อวานสี่เออเมื่อวานสี่สิบนาทีเอ็มเป็นพยานได้โอเคป่ะเป็นหนึ่งชั่วโมงแล้ววันนี้ห้าสิบนาทีรีบทำเดี๋ยวต้นมา
คุณรัก
เราก็ไม่มีอะไรแล้ว
ผมใช้ลูกซอง
เรื่องของ
โปรโมททุกอย่างไปแล้ว
ธรรมดา
พรุ่งนี้ให้เอาที่ว่ายาย
ก็
ลูกซองชักยิงอ่ะ
เพราะว่าวันนี้พ่อไปไม่ได้แล้ว
อยากได้ วี ไอ พี จังเลย
โหดอะเก็บไปสามสี่คน
รู้เปล่า ไม่อยากได้แล้ว เอา จี เอ็ม หนึ่งดีกว่า <laughs> สามวันต่อหนึ่งคืน อันนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไร หนึ่งสองสามสี่ห้า ตุ๊กแกตัวใหญ่ไปลมมาลำมาเล่ม ไม่ใช่หน้าเว็บ หาฝากกด ด้วยครับ กดแชร์เหรออ่าเดี๋ยวไปกดตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ตรงนี้เลยครับ ตอนนี้ก็มีหลายอย่างนะครับ เอดีไกน่าไม่มีเลยครับ ไอดีไกน่าไม่มีเลย ใครมีโปรโมทเซิร์ฟ
สงสาร สงสารคนขี้เกียจเติมขี้เกียจนอนดึก
จี เอ็ม หนึ่ง
รักกลับแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอ
ห้าครั้ง
เฮ้ยทำงานแล้ววะเนี่ย เมื่อวานทำงานป่ะ
ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เราจะไปสร้างบ้าน
เอ้ยวันหยุด ตอนเช้าเหรอ
แถวนี้ก็ไม่มีแบบว่า เอ็กซเรย์ แบบว่า
โอ้ไม่อยู่
อัปเกรด
ไม่อยู่ช่วยกันปิดร้านเลยอะคุณกั๊กอะ
อัพเวลตรงไหนก็ไม่รู้ครับ
อะไรนะ
อัพเวลตรงไหนอ่ะ
อ๋อเออว่ะ เข้าเจนี่หว่า
อัพเวลตรงไหนนะ
เข้าเจ
หาอัพเวลไม่ได้เลย อัปเกรดตรงไหนวะเนี่ย หาเวล
เฮ้ยมีมีคนน่ะอยู่ข้างนอกอะตรงหอคอยอะมันย่องไปข้างหลังนั่นน่ะ เออ นั่น นั่นน่ะ
ติดต่อแอดมิน
เฮ้ยเล่นกีตาร์เหรอ
ปัญหา
โหโหมือดีว่ะ ขายเปล่าขายเปล่าเดี๋ยวเอา ดี เอ็กซ์ ซื้อ
ไหนอะครับ มันไม่มีเลย
ไปไม่ต้องปิ้งเลย
ห้าครั้ง อัปเกรดตรงไหนเนี่ย อยากอัปเกรด เซิร์ฟนี้หาเวลเองเหรอเนี่ย อ๋อ ว้าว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 
จัดเลย จัดเลย ไม่ต้องซักซ้าน